คู่บารมี อดีตชาติทั้งสองพระองค์เคยสร้างบารมีร่วมกันมา คัดลอกบางตอนจากหนังสือธรรมวิโมกข์หน้า เก้าสิบสอง ถึง เก้าสิบห้า ฉบับที่ สองร้อยสิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ของพระราชพรหมยาน วีระถาวโร หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ในหลวงรัชกาลที่เก้า เคยเกิดเป็นพระเจ้าเดือนเด่นฟ้า และพระเจ้าเดือนแจ่มฟ้า และเคยเกิดเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าตะวันอธิราช และพระเจ้าพรหมราช ในหลวงรัชกาลที่สิบ พระเจ้าตะวันอธิราชไปเกิดเป็นพระเจ้าพรหมราช ทั้งสองครั้ง ดังนี้ ปีพุทธศักราช สองร้อยสี่สิบหก สมัยสุวรรณภูมิ ในหลวงรัชกาลที่เก้า เกิดเป็นพระราชโอรสองค์แรก ของพระเจ้าตะวันอธิราช มีพระนามว่าพระเจ้าเดือนเด่นฟ้า ต่อมาปีพุทธศักราช เก้าร้อย สมัยเชียงแสน พระเจ้าตะวันอธิราช เกิดเป็นพระเจ้าพรหมราช ส่วนพระเจ้าเดือนเด่นฟ้า ตามไปเกิดเป็นพระราชโอรสองค์แรก นามว่าพระเจ้าเดือนแจ่มฟ้า แต่สิ้นพระชนในสมัยทรงพระเยาว์ พระราชสมบัติจึงตกแก่พระราชโอรสองค์รอง คือพระเจ้าชัยสิริ หรือหลวงปู่ธรรมชัย ซึ่งเป็นต้นราชวงศ์จักรี สืบสันตติวงศ์ถึงปัจจุบัน พระเจ้าพรหมราชมีพระเชษฐา คือพระเจ้าทุกขิตะ หรือหลวงปู่คำแสนเล็ก วัดดอนมูล ย้อนกลับมาสมัยสุวรรณภูมิ ปีพุทธศักราช สองร้อยสี่สิบหก พระโพธิสัตว์ทั้งสองพระองค์นี้ ได้บำเพ็ญบารมีร่วมกัน เป็นพ่อลูก พระเจ้าตะวันอธิราช กษัตริย์ผู้ครองกรุงสุวรรณภูมินี้ ได้วางรากฐานการสร้างบารมีไว้ ให้พระราชโอรสของพระองค์ ในฐานะที่จะทรงเป็นกษัตริย์ต่อไปภายภาคหน้า อาทิ การสร้างบ้านแปลงเมือง ให้เจริญรุ่งเรือง ปรับปรุงกองทัพให้เข้มแข็ง ส่งเสริมอาชีพของราษฎร โรงพยาบาล เพื่อสงเคราะห์พระสงฆ์นิกร ส่วนด้านพระพุทธศาสนาได้โปรดสร้างวัด โรงเรียนปริยัติธรรมสำหรับพระภิกษุสามเณรโดยมีพระโสนะกับพระอุตระเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีการมอบพัดยศสำหรับผู้สอบบาลีได้ ต่อมาก็มีการแต่งตั้งพระสงฆ์ไทยขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเป็นพระองค์แรกของเมืองไทยจนได้สืบต่อวัฒนธรรมประเพณีต่างๆมาจนถึงบัดนี้ อีกทั้งพระองค์ได้เสด็จประพาสไปยังนานาประเทศทั้งประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงและที่อยู่ห่างไกลออกไป ส่วนภายในประเทศอาณาเขตของพระองค์ก็เสด็จเยี่ยมเยือนไปตามหัวเมืองต่างๆอีกด้วย พระราชจริยวัตรของพระเจ้าตะวันอธิราชนี้ มีลักษณะที่ทรงปฏิบัติคล้ายกับพระราชจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ของพระเจ้ากรุงสยามทุกประการ ฉะนั้นขนบธรรมเนียมประเพณีในด้านพระศาสนา เช่นพิธีกวนข้าวทิพย์การสวดมนต์หรือพิธีการนิมนต์พระไปเจริญพระพุทธมนต์ที่บ้านตลอดถึงพิธีกรรมต่างๆตามโบราณราชประเพณีเรามีการสืบทอดวัฒนธรรมอันเป็นมรดกมานานนับพันปี ทั้งหมดนี้เป็นรากฐานที่พระเจ้าตะวันอธิราชวางไว้ให้ พระราชโอรสคือพระเจ้าเดือนเด่นฟ้า ทั้งสองพระองค์ต่างก็เป็นพระโพธิสัตว์ที่บารมีเข้มข้น ต่อมาหลังจากพระเจ้าเดือนเด่นฟ้าได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ ก็ทรงมีพระราชหฤทัยที่ดำเนินรอยตามพระยุคลบาทของสมเด็จพระราชบิดาในฐานะที่พระองค์ก็ทรงเป็นพระโพธิสัตว์เช่นเดียวกันและก่อนที่พระโสนะ จับนิพพานก็ยังได้พยากรณ์ไว้อีกว่า พระเจ้าเดือนเด่นฟ้าจะมาเกิดที่กรุงเทพมหานคร เมื่อนั้นสุวรรณภูมิจะฟื้นชื่อมีคนรู้ทั่ว สอดคล้องกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดมองค์ปัจจุบันที่ได้ทรงตรัสพยากรณ์ไว้ดังนี้ ดูก่อนอานนท์ตถาคตสงสารสัตว์เป็นล้นพ้น ที่มีอายุไข อยู่ใกล้ยุคกึ่งสมัย คือในหลังพุทธกาลนี้แต่ในเวลานั้นจะมีพระมหากษัตริย์ธรรมิกราช ผู้เป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง จะเกิดภายในอุปถัมภ์ของพระมหาเถระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์สองพระองค์นี้ จะเสด็จเข้ามาบำรุงพระพุทธศาสนาของตถาคต สมณชีพราหมณ์จะตามเสด็จเป็นอันมากในระยะนี้จะเป็นยุคชาวศรีวิไลดังนี้ หลักฐานหนึ่งทางด้านโบราณวัตถุ ได้แก่กระเบื้องจานที่ขุดได้จากซากเมืองคูบัว จังหวัดราชบุรี ก็ได้ยืนยันว่า พ่อกับลูกคู่นี้ทรงเป็นหน่อเนื้อพระบรมพงศ์พระโพธิสัตว์ทั้งสองพระองค์ ได้ตั้งความปรารถนาพุทธภูมิ ประเภทวิริยาธิกะ คือจะต้องบำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า ใช้เวลา สิบหก อสงไขยกับแสนกัป จึงจะบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ในชาติปัจจุบันของพระเจ้าเดือนเด่นฟ้า คือพระบาทสมเด็จ ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ในหลวงรัชกาลที่เก้า อดีตชาติในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่พระราชพรหมยานได้ยืนยันบันทึกไว้เมื่อกว่า สิบเจ็ด ปีที่แล้ว หลวงพ่อเคยถวายพระพรไว้ณตำหนักภูพิงราชนิเวศ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในตอนหนึ่งที่พระองค์ทรงตรัสถามหลวงพ่อว่า เขาพูดกันว่าผมปรารถนาพุทธภูมิเป็นความจริงใช่ไหมครับ หลวงพ่อถวายพระพรว่า เรื่องปรารถนาพุทธภูมินี้ พระองค์ปรารถนามานาน แต่เวลานี้บารมีเป็นปรมัตถบารมีแล้ว ก็เหลืออีกห้าชาติที่พระองค์ปฏิบัติมามันเลยแล้ว ไม่ใช่ไม่สำเร็จ พุทธภูมินี้ต้องบำเพ็ญกันมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระองค์เป็นวิริยาธิกะ วิริยาธิกะนี้ต้องบำเพ็ญบารมีถึง สิบหก อสงไขยกำไรแสนกัป นี่บำเพ็ญมาเกิน สิบหก อสงไขยแล้ว แสนกัป อาจยังไม่ครบ จึงต้องเกิดอีกห้าชาติ สรุปในหลวงรัชกาลที่เก้า เกิดเป็นพระเจ้าเดือนเด่นฟ้า ในสมัยสุวรรณภูมิ และเกิดเป็นพระเจ้าเดือนแจ่มฟ้า ในสมัยเชียงแสน ปรารถนาพุทธภูมิ ประเภทวิริยาธิกะ ตอนนี้บารมีใกล้เต็ม และต้องเกิดสร้างบารมีอีกห้าชาติ